โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเที่ยววัดเขาสุกิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า วัดเขาสุกิมมีความสวยงาม แค่ไหนนะครับแล้วก็เขาบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ เขาจะมีวัตถุโบราณ แล้วก็เป็นจุดชมวิวไปในตัวเลยนะครับวัดที่นี่ครับลองไปดูกันมา นี่ถ้าใครมาเที่ยววัดเขาสุกิมนะครับเขาจะมี รถไฟฟ้าอย่างนี้ให้นะครับให้เราไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะเดี๋ยวผมขอขอดูนิดหนึ่งถ้าถ้าขึ้นบันไดนี่มันสูงมากเลยใช่ไหม
สามร้อยสี่สิบห้าขั้น
นี่นะครับเพื่อนๆดูนะก็ถ้าเราจะเดินขึ้นบันไดนะครับ นี่ ก็บันไดก็จะสูงประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรานั่งรถไฟฟ้าไปดีกว่า โอ้ น่าสนุกน่าสนุก
นั่งขึ้นเลยครับนั่งเลย
อ่ะ นั่งเลยนะครับ อ่า
ไปไป
อ๋อมีคนกดอ๋อไปแล้วทุกคน สวัสดีครับทุกคนเพื่อนซี้พาชิววันนี้ผมจะพามาเที่ยววัดเขาสุกิมนะครับนี่คือง่ายๆครับวัดเขาสุกิมนี่จะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่เอ่อ เป็นจุดท่องเที่ยวในตัวนะครับเป็นจุดชมวิวแล้วก็ เป็นทั้งวัดเป็นทั้งจุดชมวิวแล้วก็เป็นเอ่อสถานที่ของโบราณนะครับเขาบอกว่าที่นี่ของโบราณเยอะนะครับให้เราได้เดิน เดินสักการะบูชาเดินกราบเดินไหว้เดินชมไปในตัวนะครับทุกคนแล้วก็แต่ที่สำคัญจุดเด่นจุดเด่นของที่นี่คือเนี่ยครับรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าเหมือนเป็นกระเช้านะครับสามารถที่จะ ถ้าเราไม่อยากเดินขึ้นบันไดนะครับเพื่อนๆบันไดนี่จะเป็นบันไดพญานาคเนาะ สามร้อยกว่าขั้นอ่ะถ้าเขาถ้าเราไม่อยากเดินเราก็นั่งรถไฟฟ้าเหมือนผมได้นะครับเขาก็จะดึงเราไปอย่างเงี้ยดึงขึ้นไปอย่างนี้เลยนะ อ่าดูดิโอเคนะครับจริงๆแล้วที่เนี่ยผมเคยมา อ่ามาตอนเด็กแล้วแหละตอนเด็กๆแบบ อ่าแม่กับพ่อเคยเคยพาผมมาตอนนั้นก็ยัง จำได้นิดนิดหน่อยนะครับว่าว่าเออ เรามาประมาณกี่ขวบนะแม่
เคยมาประมาณแบบสองขวบ
ตอนสองขวบนะทุกคนแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมจำเลยรถไฟฟ้าอย่างนี้ได้ผมผมก็เลยว่าเอ๊ะแม่ไอ้วัดอย่างเงี้ยอยู่ที่ไหนแม่ก็บอกว่าเป็นวัดเขาสุกิมก็เลยมาก็ใช่ใช่ตรงนี้แหละที่ผมเคยมาตอนเป็นเด็กแล้วผมรู้สึกว่า ผมชอบตรงที่บอกว่ามันมีของโบราณให้เราได้เดินชมให้เราได้เดินดูนะคือมันมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาดีอ่ะ นี่เห็นไหมครับก็จะมีรถรถไฟฟ้ารถเขาเรียกว่ารถกระเช้าไฟฟ้าสวนสวนทางกันนะ อ่า ในจังหวะจะมีจังหวะทั้งขาขึ้นขาลงนะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกนะถ้า ถ้าใครไม่อยากเดินขึ้นบันไดนะครับเห็นไหมสังเกตบันไดก็จะเป็นบันไดพญานาคนะครับก็จะเป็นหลายๆขั้นเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าสามร้อยกว่าขั้นนะครับก็ ถ้าใครกำลังดีก็เดินขึ้นได้นะครับอ่า ถ้าใครไม่ไม่อยาก เดินไม่ไหวก็นั่งรถกระเช้าได้ คือข้างบนเนี่ยข้างบนนี่จะเหมือนกับว่าเขาบอกว่าข้างบนนี่จะเป็นแบบจุดชมวิวใช่ไหมพอขึ้นไปข้างบนอีกมันจะมีแบบมองเห็นในมุมสูงของจันทบุรีเนาะ แล้วก็ อ่าเป็นมุมสูงเป็นวิวที่สวยครับเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูผมก็ยังจำค่อนข้างไม่ค่อยได้แต่นี่มารอบนี้ขอมาทำคลิปเก็บไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ เป็นความทรงจำอีกครั้งหนึ่งของผมแล้วกันบันทึกใหม่บันทึกใหม่ตอนนั้นเด็กเกินไปผมจำไม่ได้ว่า ว่าวัดที่ไหนตอนนี้รู้แล้วครับเป็นวัดเขาสุกิมจันทบุรีอ่า โอ้ โห ขึ้นมาสุดเลยอ่ะขึ้นมาสุดเลย อ่าลงครับถึงแล้วลง อ๋อเขามีห้องน้ำข้างบนด้วยนะ มีห้องน้ำ มี เราไปทางไหนต่อไปข้างบนไปข้างบน นะครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันได้ยินเสียง ตอนนี้ยังอัดอยู่ใช่ไหม
อืม
อัดไว้อัดไว้
นี่ คุณภาษา
นี่ครับทุกคนพอเราเดินขึ้นมาแล้วก็เราจะเห็นเออ
ไปเดินปวดขาเลยสมัยเด็กตอนเด็กน้อยขึ้น
เขาจะเรียกว่าอะไรเป็นโบสถ์เหรอเป็นโบสถ์ไหมเป็นโบสถ์ไหม ข้างบนเป็นสีทองนะสวยอยู่นะ แล้วเราไปดูของโบราณตรงไหน อ๋อเดี๋ยวเราจะไปดู เดี๋ยวเราจะไปเดินชมเอ่อของของโบราณนะเขาเรียกว่าอะไรของโบราณอ่ะของ พระพุทธรูปใช่ไหม
ใช่
มันไม่ใช่ตุ๊กตาแล้วน่ะ เต่าตัวจริงนั่นน่ะ
เราไปซูมไปใกล้ๆ
เออเดินขึ้นมาเองอ่ะ นี่นะครับทุกคนพอเราขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นกับ พระพุทธรูปเต็มเลย ไปดูกัน ไปดูกันผมว่ามัน เอ่อน่าจะเป็นของแบบ โบราณโบราณ มีหลายๆอย่างที่เราไม่ค่อยได้เห็นอันนี้คืออะไร นี่คืออะไรครับ ไม่ได้บอกชื่อนะผมก็ไม่รู้แต่มันแปลกมันหินย้อยไหม
หินย้อย
สัมผัสได้ไหม อ่าเป็นเหมือนหินย้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้ผู้คนได้เห็นให้เพื่อนๆได้เห็นว่า มีวัตถุโบราณมีพระพุทธรูป ปางอะไรบ้างรูปอะไรบ้างนะครับแปลกๆเลยอ่ะมึงดูอันนี้จะเป็น เจดีย์ที่ที่เขากำลังสร้าง ใช่ไหมที่เราเห็นก่อนจะเข้ามาใช่ไหม
น่าจะใช่
นี่ เจดีย์ที่เขากำลังสร้างนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกงาช้างงาของจริงเลยนะทุกคนงานี่ทุกคนเห็นนี่งาของจริงเลยนะ จับดูไหมงาช้างจับดูไหม
อืม
นี่คืองาช้างน่าจะของจริงอะนะ
ของจริงของจริงหมดเลย
ใช่ไหม แล้วเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆดู พระพุทธรูปแต่ละองค์แต่ละปางนะผมก็ไม่รู้จะเรียกยังไงนะทุกคน ค่อยเก็บอาจเก็บภาพให้สวยสุดเลยเท่าที่มีฝีมือมีทำได้ โอ้โหอาจ ทุกคนเดินมานั่งตกใจผมนึกว่าพระนั่งจริงๆครับ อันนี้คือหุ่นขี้ผึ้งนะครับผม ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่พูดนะครับ โอ้อันนี้คือจะเป็นเซียนนะสามก๊กวะ
จะไม่คนอิ่ม
ทองเหลืองมั้ยเนี่ย นี่น่าจะทำจากทองเหลืองนะ
ไม่ใช่
นี่ใช่ไหมคนอิมเหรอ
อืม ไม่ใช่ทองไม่รู้อะไร
เก็บภาพด้วยเก็บภาพด้วยมึงเอาไอ้มุมกล้องได้ด้วยนะ
ไม่ใช่ทองเหลือง
มุมกล้องมันได้ด้วย
นี่ไม่ใช่ทองเหลือง มันรุดเขียว
คือคือโซนนี้ก็จะเป็นของ ของของจีนใช่ไหม เขาเรียกอะไร
อืม
เทพเออเขาเรียกเทพ
เทพจีน
เออนี่นะครับ นี่อาแปะ
ไอ้นี่
ที่น้ำเต้า อันนี้อะไร
ไอ้นี่ไอ้นี่จูล่ง
อ๋อ
นี่กวนอู
คนดูใช่ไหม
อืม
โอ้ข้างในมีเต็มเลยทุกคนนะ นี่คืออะไรอ่ะ ประตูสวรรค์ตรงกลาง เป็นแม่น้ำ
อ่านให้จบหนึ่ง
ไหลไปทางทิศตะวันออกสายสะอาดคือที่เราเห็นในกระจกตอนนี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันเล็กมากเลยนะ
อืม
เนี่ยมันเล็กมากนะกล้องเห็นไหมไม่กล้องที่มึงถือเออมึงอัดดีๆดิ ให้เขาดู เนี่ยสิ่งที่สิ่งที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้คือมันเล็กมากเลยนะครับแล้วเขาขยายให้เราดูนะ เออมันเป็นก้อนหินเล็กๆดูดิเล็กแค่นี้ยังเขียนตัวหนังสือได้ขนาดนี้เลยนะ นี่มาดูนี่ดิ ทำไมเขาเขียนได้วะ
ไม่รู้
ดูดิทุกคนได้ให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนเห็นไหมครับกระจิ้วหลิวนิดเดียวเอง แล้วพอเขาขยายให้เราดูนะก็จะเป็นตัวหนังสือนะ เออว่ะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ นี่นะครับวัดเขาสุกิมนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นทั้งวัดเป็นทั้ง พิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวในตัวเลยอ่าตรงนี้จะเป็นเหมือนเอ่อ เงินนะครับเงินสกุล
ไทยสมัยก่อน
เงินสมัยก่อนนะครับเงิน
ต่างๆ
สะสมนะครับนี่เหรียญแบงค์สิบทุกวันนี้แทบจะไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับผม อยู่นี่หมดเลยนะครับโอ้โหดูดิ แบงค์ร้อยโบราณแบงค์ห้าสิบแบงค์อะไรนี่ อันนี้แบงค์อะไรแบงค์ยี่สิบใบใหญ่นะครับไม่เคยเห็นด้วย ส่วนพวกนี้จะเป็นเงินเป็นเงินเก่า
แบงค์บาท
ๆนี่ครับเหรียญแบงค์บาทอันนี้เหมือนเราจะมีอยู่นะ
อืมเป็นห้าสิบตังค์มีอยู่
อืม
ไทย
ไปไปเดินไปเดินไป อ๋อส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ เป็นเหมือนชุดเฟอร์นิเจอร์สมัยโบราณนะครับแกะสลักนะ นี่ อุ้ยดูดิ โต๊ะตัวนี้สวยงามมาก เป็นหัวมังกรนะครับเลื่อมเลย อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือกระดองเต่าของจริงเลยนะ ซึ่ง ซึ่งเขา อ๋อ เหลือแต่แบบ เป็นโครงเป็นกระดองนะครับ โอ้โหทุกคนเห็นนะครับ มีดโบราณทุกคน ดูดิ มีดโบราณ นี่ครับเดินมาเจอครับเดินมาเจอซามูไรนะครับโอ้โห นี่มันของโบราณแบบ อยู่ที่นี่หมดเลยทุกคน นี่ครับมีดสมัยโบราณ มีดทหารของไทยนะครับแล้วก็จะมีซามูไรด้วยครับผม อันนี้ผมไม่รู้ว่าซามูไรอโยธยาหรือเปล่านะครับผม มีหอกด้วย คือผมจะบอกว่าของที่นี่นะ มีหลายๆอย่างเลยนะครับทุกคนที่เขาเก็บไว้ให้พวกเราได้เดิน ให้พวกเราได้เดินชมนะครับ ทีวีโบราณเก่าๆก็ยังมีนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นคลาสสิกมากเลยนะทีวีรุ่นนี้นะครับผม อันนี้มันโครงกระดูกอะไรทุกคน ทุกคนรู้ไหมครับว่านี่มันคือโครงกระดูกอะไร เอ้ย โอ้โห คนเดียวสามบ้องเลยนะครับลิง นี่มาดูของโบราณมาดูของโบราณดู เร็วๆถูมันมันมันนี่ นี่มาดูของโบราณนี่ก่อนนี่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 มาดูก่อนนี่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 
ลิงเปิง
สามบ้องคนเดียวเลยนะ โอ้ดูไหอันนี้ดิ
โอ้เก่า ปั้นวะ
อุ้ย
คนปั้นคนแรกยังไม่มีชีวิตอยู่
ห้ามจับนะห้ามจับให้ดูเอาอย่างเดียว
ตาอาลาดิน
อุ้ยใส่ใส่อะไรทำไมมันใหญ่จังเลย
ใส่น้ำไม่ใช่
อันนี้คืออะไร
พวกหอยเก่า หอยปู
เออ ซากบ่
หอยเก่าปู
เยอะแยะเลยครับเพื่อนๆก็เดินดูอย่างเพลินแหละครับตอนนี้อ่ะ
เขาเรียกว่ากำลังภายใน
นี่เป็นของแบบ โบราณของเล็กๆน้อยๆของแบบอะไรอันนี้
โอ้มีสมุนไรใช่
อันนี้อะไรดูฝิ่น อันนี้เครื่องดูดฝิ่นนะครับทุกคน
มีสมุนไรเลย
อ่าอ่า
มีภาคเหนือ
อันนี้จะเป็นเหมือน เหมือนที่ดูดดูดฝิ่นนั่นแหละอ่า
มีภาคเหนือ
โอ้ดูดิ ดูมีดดิ
มีของในพลก่อนเนี่ยเราทับ
ของโบราณเยอะครับของโบราณเยอะมาก
นี่นี่
ตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ผมเดาน่าจะเป็นหยกนะเป็นหยกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับทุกคน เป็นหินสีแบบสวยมากนะครับเอามาทำเป็นรูป พระพุทธรูปนะครับมีทั้ง นาคปกนะครับมีทั้ง แปะยิ้มนะครับ สีสวยสันมากน่าจะเป็นหยกนี่ครับ
อะไรโบราณ
ของโบราณเนาะ
ตามไปเอาคืน ที่ขโมยตัดเสียนมา
นี่ครับ ทำไมเขาต้องตัดเศียรพระด้วยผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใช่ตัดเขาคุดเห็นไง
อ๋อเหลือแต่หัวบอกองค์แตกตัวแตกหมดแล้ว นี่นี่นี่อันนี้สวยครับ อย่างนี้สวยมากเลยนะ เก่งมากนะสมัยแต่ก่อนเขาทำพวกอย่างนี้ได้เขาแกะสลักเขา
มีเศียรพระเนี่ยเก่ามากเก่ามีจริง พุทธเจอนี่
โอ้โห ดูดิ
สมัยเสยวรมัน
อาเกงขามากเลย
สวยสวยองค์นี้สวยมากครับทุกคน
มือใช้
โอ้ ดูนะครับเป็น มองไม่ชัดนะเดี๋ยวดูดูองค์พระนะครับดูแบบสมัยผ่านมากี่ยุคกี่สมัยนะครับแบบ โดนกัดเซาะไปจน แต่ยังคงรูปของ พุทธรูปอยู่นะครับ
แบบสวยงามก็มีเป็นพวก
อันนี้เหมือนกินนารี
อ่า อ่าเขาเรียกเออไปกินในนี้มีหาง
อืม เหมือนกินนารี อ่า
มีไม้ นี่เป็นไม้ เป็นไม้
โหดูดิครับนาคปกเพียบเลย
งาช่าง
อืม อันนี้น่าจะแกะจากงาช้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่แกะได้สวยครับ
มาจากพม่าเลย
ก้อนหินเนี่ย
อืม
นี่ไม่ใช่งา
โอ้วันนี้สวยงามมากครับ
นี่ตลับไอ้นี่
และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเงินนะครับเงินสมัยแต่ก่อนนะอันนี้เขาเรียกเงินรางนะครับดูครับเงินสมัยแต่ก่อนเขาใช้กันอย่างนี้อ่ะดูดิ อ่าดูดิ
นี่เงินด้วง
เงินจีนนะครับนี่เงินจีนเงินสมัยแต่ก่อนเลย
เงินด้วง เงินด้วงสมัยอยุธยา
อืม
นี่ไง
เป็นเป็นเงินสมัยแต่ก่อนแล้วทุกคน สมัยแต่ก่อนก็ใช้กันอย่างนี้
รุ่นแรกเงินรุ่นแรกเลย
อืม
นู่นนะเป็นด้วงจะเป็นเหล็ก แรกจริงๆเลย อันนี้ยังว่าไม่ใช่รุ่นแรกแล้วเนี่ย นี่แรกกว่าเขากว่า
อันซีนอันซีนจันทบุรี อันซีนจันทบุรีต้องพลอยครับ
อืมอันนี้อะไร
พลอยครับพลอยต่างๆ
อันนี้เป็นพลอยใช่ไหม
พลอยดำพลอยเขียวพลอยแดง
นี่นะทุกคน แล้วทุกวันนี้มันมีค่าไหมเนี่ย
ก็ยังมี
นี่มันก็มีค่า
แล้วไม่เจียก็มีค่า
โอ้นี่ไง
เขาก็ใส่เหรียญมา
แกะออกมายังไม่ได้เจีย
เม็ดพลอย
หลายพันบาทหลายพัน
โอ้
ยังไม่เจียเลย
โอ้สมัยสมัยนั้นจันทบุรีเขาจะเน้นเรื่องพลอยใช่ไหม
ทุกวันนี้ก็ทุกวันนี้ก็
อ่า
นี่นี่นี่เหล็กไหลเหล็กไหลเหล็กไหลนี่
ดัง
ฮะ
เหล็กงอกเหล็กไหลนี่
เออทุกคนเจอเหล็กไหลแล้ว
ของแท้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  นี่นี่
อ๋อนี่คือเหล็กไหล
เหล็กงอกมันงอกนี่บี้เหล็กงอกเหล็กไหล
เออมันมันเหมือนมีแม่เหล็กอยู่นะผงดำๆนั้นยังฟูอยู่เลย
แม่เหล็ก
อืม นี่เหลือเหล็กไหล
อืม
ไม่ใช่
อืม
เหล็กไหลไม่มีตัวตน มีรูปลักษณ์
โอเคครับทุกคนที่เพื่อนๆเห็นไปเป็นไงบ้างครับของเยอะแยะมากเลยนะ ของเยอะแยะมากเลยนะครับทุกคนก็ ใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับวัดเขาสุกิมนะครับที่จันทบุรีนะทุกคนก็จะเห็นสิ่งของโบราณเยอะแยะมากมายเลยนะครับให้ทุกคนได้ มา ชมมาสัมผัสเอาสายตามาดูว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้อย่างนี้แล้วของที่เราไม่ค่อยเห็นอย่างเหล็กไหลก็มีนะทุกคนเหล็กไหลหินโบราณไม่ว่าจะเป็นเงินเก่าเงินเก่ามากๆก็มีแบบโอ้ย ว่าจะเป็นพระพุทธรูปเก่าๆผมไม่รู้จะอธิบายยังไงทุกคนผมเลยเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูนะครับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ลองมาดูนะครับ ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้คุณลูกโอ้นั่นโคตรลูกโคตรใหญ่ลูกภูเขาอ่ะ ธรรมชาติสวยงาม
โอ้โหไม่สวยแล้ว
ชิดก้อนเมฆเลยนะ
นอนขาแล้ว เออชิดก้อนเมฆเลยภูเขานะ
นี่คืออะไร โอ้อันนี้คือคริสตัล นี่ไงมนุษย์ซูเปอร์แมนเลยไม่กล้ามามาโลกเรา
นู่นหยกนู่นดูหยก เนี่ยหยกของแท้
โอ้ โหดูดิ
นี่
ที่มันเป็นอย่างนี้จริงๆเลยเหรอ
เออเนี่ยของแท้
ทุกคนเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับคือมันเหมือนเป็นก้อนหินนะ
นี่
เป็นก้อนหินนะครับแล้วพอปัดไปข้างในเนี่ยเหมือนเป็นอะไรที่แบบ
ดูดิ
คริสตัล
อืม
เขาไม่ได้เจียระไนใช่ไหม
อืม
มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นงี้ของมันเลยเออเป็นงี้ของมันเลย
ดูดิ
นี่ธรรมชาติ นี่ดูรอยตัด เขาตัดพลิก
เออ ดูดิ เออมันก็เป็นของแปลกอีกทีเนาะน่าจะแพงอยู่ตัวนี้
นู่นหยกอันใหญ่
เออ
ไม่เชื่อ
นี่เหรอที่เขาบอกเป็นพญานาค
ปลาออฟฟิศ
ใช่เหรอนี่มันปลาอีก มันไม่ใช่พญานาคมันปลาที่
ปลาออฟฟิศ
อยู่ในน้ำลึกนะฮะ
ลายเทพทาโร่
อืม อ่านะครับใครไม่อยากเดินลงนะครับเพื่อนๆถ้าใครไม่อยากเดินลงก็นั่งรถกระเช้าไฟฟ้านะครับ โอเคส่วนตัวผมจะเดินลงนะครับผม ไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินลงนะครับเดี๋ยวจะเคาะระฆังไปด้วยเลยระฆังนี้รู้สึกว่าจะมีตลอดไปจนถึงสุดบันไดเลยนะครับทุกคน หลวงพ่อหลวงพ่ออมดา จะมีให้เราเดินนะให้เราเดินกัน ไม่ไม่สูงเท่าไหร่ทุกคนไม่สูงเท่าไหร่ครับเราก็เดินเล่นได้นะ ก็ จะเดินทางซ้ายทางขวาก็ได้นะ โอเคครับทุกคนโหเดินมาได้ครึ่งทางแล้วทุกคน ขอพักแป๊บหนึ่งนี่ครับเห็นหัวพญานาคไหมบันไดเขาสวยมากเลยนะ ตรงเนี้ย มาถ่ายรูปก็ได้นะ ดูดิ อ๋อ